สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้วันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม 2567 แล้วนะครับ เช้านี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเขว้านะครับอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิ มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายก่อนที่สิ้นปีนะครับ ว่า ราคาที่เป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับ มาเจอห้อยคานะครับกับพ่อเลี้ยงเรามาได้หนองบัวแดงมาได้เศร้าน้ำมันเลยเนาะ
ครับ
เลยมามื้อนี้สองตัว เอาล่ะตัวนี้มันเป็นจังได๋เนี่ยงัวเลี้ยงตินะห้อยคา
มาเลี้ยงครับ
เขาที่พานจากตัวแล้วครับ
พันสองตัวครับ
พานลูกอ่ะ ตอนนี้ได้ท้องเขาเด้
หนังครับหนั
หยัง
งครับ
โอ้ท้องว่างอยู่เตี่ย
ท้องว่างอยู่ครับ
135แต่ว่าซีอธิบืนเนาะ
สี่ครับละสี่
ห้อยขาเปิดเท่าใดหนังเหลืองนะ
เปิดไว้22,000ครับ
22,000อ่ะเบิ่งหนังขาวหนังขาว
ครับ
หนังขาวนี่ไหนเป็นงัวสาวตินะ
ครับหัวสาวครับ
เครื่องดำทั้งสอง ก็ได้ละลาขาวนะครับ
ห้องไว้17ครับ
17
ต่อรองได้
โอ้ ก็พอไปส่งได้ยี่ดอกเนาะ
ครับ
ราคานี่ครับ
ครับ
ห้อยขาขอเบอร์เลยครับมา
ครับ 0872567069ครับ
ความสูงก็ที่ร้อยสูสีกันเนาะ
ครับสุเสียครับ
35ขึ้นอยู่แล้วครับ
135 ขึ้นครับ
40อาทิบืนอาทิ
แมน
บุวิดเนาะ
แมนครับ
จากเดือนแล้วเนาะอายุเราในหนังเนี่ย
ได้ปีได้2 ปีได้ปีกว่าครับ2 ปีครับครับได้ขึ้นแล้วครับ
ไปที่ขึ้นแล้วเนาะห้อยขาเนาะ เอาพี่น้องเคยโทรหาเราด้วยครับตามเบอร์ที่เราให้ นางนี้ที่เป็นงัวขาว นมดีหรือเนาะห้อยขา
ครับดี
ห่างก็ตามที่เบิ้งก็โอ้อยู่ด้วยครับ
ครับ
นมดีของเราอยู่ครับ
นมดี นมดีหางดีหางลามดี
ส่วนเขาทั้งสองแล้ว
ครับ หัวเลี้ยงครับ หัวเลี้ยงบ้านๆ
อ่ะจัง เพื่อพี่น้องอย่าได้ไปเลี้ยงยังค่อยโทรหาพ่อเลี้ยงหรือว่าห้อยค้าที่มาจากหนองบัวแดงนะครับ มาเจอห้อยจนมาจากบำเหน็จ
ครับบำเหน็จณรงค์
นรงค์ ชัยภูมินะครับ
ครับ
ห้อยจน
ครับ
ได้อะไรมาครับวันนี้
ได้หัวมาครับ
ได้วัวมา <laughs> พอรู้อยู่ว่าได้งัวแต่ว่างัวเลี้ยงงัวเลี้ยครับ
หัวเลี้ยงหัวเลี้ยงหัวเลี้ยงหัวทอง
โอ้ งัวเลี้ยงเลี้ยงสองตัวเลย
ครับ
เอานางนี่ก็นี่นางแดงๆเนี่ย
นี่
ที่เรากำลังดูอยู่เนี่ย
ครับ
ไอ้นี่เขาผ่านลูกกี่ตัวแล้วนะห้อยจน
นี่หัวลูกแรกครับลูกขาทองนี่ลูกแรก
เอาลูกแรก
ครับ
ผสมผู้ใดครับบ้านๆหรือว่าผสมยี่ห้อ
ปฐมทว่าใบทับไม่ได้ดูเขาซื้อมาไม่ได้ดู
อ๋อหัวน้ำเข่า
ครับ
ไอ้ว่าเราสูงเท่าไหร่เนาะ ผมสูงครับ
โอ้ยต้องถูกผมไม่เข้าใจดอก
ผมสูง100 บืนซี่ที่ฮอดอยู่บุญวิด
นั่นดิ
ท้องได้กี่เดือนแล้วครับ
ท้องได้8 เดือนกว่าแล้ว
โอ้ใกล้ที่คลอดแล้ว
ครับ
มองว่าได้หนาวมองอยากได้
25ครับ
25,000แล้วฝั่งนู้นได้ครับไปเบิ้งฝั่งนู้นน้ำกัน ฝั่งนี้เป็นหัวสาวหรือว่าอะไรครับเนี่ย
ทับแล้วทับไปแล้วว่าอะไรทับได้10 กว่าวันเนี่ย
อ๋อนี่ก็เป็นท้องแรก
ครับ
โอ้หัวโล้นยังดีพอด้วยเนี่ยห้อย
หัวโล้น
หัวโล้นแต่เวลานี่ที่บางกว่าตัวบางหันนิดนึง
ครับ
กับความสูงกันที่ใกล้เคียงกันอันนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ว่าไว้18,000
18,000
ครับ
ห้อยจนผมที่ขอเบอร์ที่ไหนมา
ครับ
ขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเพื่อพี่น้องโทรหา ครับ
062-421-5624
ห้อยจนอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้วอ้าวอวยพรให้พี่น้องทั่วโลกเนี่ย
ครับ เอาให้ไว้พอดีว่าดูผมให้โชคให้หมันร่ำรวยเด้อ
ทุกคนอ่ะเนาะ
ครับทุกคนครับ
ปีหน้าฟ้าใหม่ก็มีแต่คนรวยๆไปที่ปีใหม่อ่ะ
ครับ มีแต่คนรวยๆนี่ก็แม่น
อ่ะแล้วมาสองคันเตี่ย
ครับ
โอ้ยบ่ธรรมดาเด้อสามหมื่นเนี่ยมา
นี่ก็แม่น
ที่ลานี่เขาหนาวจังได๋คนลุกเลย โอ้บักลา
ครับหุ่นแม่ลูก
บักลาเนี่ยเอาไปขุน ไม่ลูกติครับ
ครับแม่ลูก
ว่าเท่าไหร่ห้อย
32,000
32,000บักลานี่ได้จากเดือนแล้วครับ
โอ้ประมาณนี้7 เดือน 8 เดือนแล้ว
แล้วแม่เขาตอนนี้ได้ห้อยท้องหรือยังครับ
ไม่งั้นท้องเลย
โอ้ท้องว่างเตี่ย
ครับท้องว่างอยู่
เขาผ่านกี่ตัวแล้วเนี่ยเอาครับ
ลูกหัวลูกแรก
ฮะ
หัวลูกแรก
เอาคือยัง
ลูกแรกมันสูงนี่เนี่ย
เขายังบ่ทันขึ้นตีเขายัง
ครับยังไม่ต้องขึ้น
นั่นแท้อ๋อลูกแรก30,000เท่าไหร่นะครับ
32,000
32,000อ่ะพี่น้องยังได้ชุดใดไปเลี้ยงของห้อยจนก็ค่อยโทรหาเราห้อยจนก็ปีหน้าฟ้าไม่ก็ร่ำรวยอย่างเดียวเด้อ
ครับ ครับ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 สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ
พี่น้องก็โทรหาเราเด้อครับ
ครับ
ก็อยากได้ตัวใด
นี่แดงลูเลยดิ
มื้อนี้บรรยากาศมันเป็นครึมๆเนาะ
ครับ
ครับ แต่ว่าอีหลานี่สีเข้มอยู่นะครับนะขนาดบ่มีแดดเด้เนี่ย
ขนาด ออกลูกยังสีเข้ม
อยากสูงหน่อยนึงว่าเตี้ย
ครับตัวนั้นหนึ่งธรรมดาแล้วลูกนี่นมเนาะ
อีหลานี่ก็ สูง140ได้อยู่ครับ
ลูกนี่นมโอ้ย150ไม่ขาดตัวนี้
นะ
150ไม่ขาด
40ขึ้นเนาะ
ครับ
ส่วนสองตัวนี้ก็เป็นงัวเลี้ยงนะครับท้องทั้งคู่อีหลาน้อยตัวนี้ท้องได้10 กว่าวันผสมได้10 กว่าวันแล้วเนาะครับ ล้อรุ่น หลาตัวนี้ล้อรุ่นนั่นหรอก ล้อรุ่นว่าผสมติดว่าติดนะ
นั่นดิ
ผสมตัวเลยผสม หลอดครับ
ไอ้ตอนนี้ผสมตัว
เอาขมตัว
ครับตัวนุ่นหลอด
หัวโล้นยังดี ไม่จนก็ให้มันหมานครับ
ครับครับครับ กำลังถ่ายรูป
นมดีอยู่
อันนี้ถ่ายรูปเอาเงิน ยะผ่านได้ไม่ได้ออกตลาดนัดเลย
มาเจอห้อยส้ม
จ้าสวัสดีจ้า
คือที่หนาวคักแท้ห้อยส้ม
อัศจรรย์ความหนาวยกให้รถ
ได้มาเมื่อนี้
จ้า
สองสาว
สองแม่ลูกมันเป็นแม่ลูก
ว่าไม่ลูกเตี่ย
จ้าแม่ลูก
เป็นสาวบ่ครับตัวนึงอ่ะ
อันนี้สาวอันนี้แม่
อันนี้แม่เอ้าล่ะ
มันบ่เคยขึ้นรถมันย่านไร
โอ้ย แย่เขาว่ามาจากทางไก่เด้อ
มันที่รู้ลูกเด้
<laughs> สั่งอันนั้นไม่อีละ
จ้า
เป็นเล่บ่ครับเนี่ย
แม่นจ้า
ที่นี่เขาที่ยกที่ไหนห้อยสมสองตัวนะ
เอาสองตัวนี้ห้อง20,000ห้องไปซื้อๆนี่ละต่อเอา
20,000 ตกตัวละหมื่นเท่านั้นแหละ
จ้า จ้า
อ๋อนี่เป็นสายเนื้อด้วยครับ
ความอยากได้
แต่ว่าเอาไปเลี้ยงในห้อยสมเนาะ
ได้ค่ะเพราะว่าอีนี่ทับแล้วมันได้5 เดือนแล้วนะแม่มันนะ
ผสมมันหรือผสมเล่ครับ
สมเล่
ผสมเล่อ๋อมาห้อยสมขอเบอร์ด่วนเลยมั้ยเพื่อพี่น้องโทรหามา095
จ้า 095-875-3637
ห้อยสมจากเสือน้อยเสือใหญ่เนาะ
เจ้าใหญ่จ้า
เดี๋ยวบ้านเราเด้อครับเด้อบ้านเราอ่ะนะครับห้อยสมก็ให้หมานเลยครับเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ปีหน้าฟ้าไม่ก็รวยอย่างเดียวเจ้าอ่ะ
จ้า ย่านไหนอ่ะจังว่าย่านไหนก็เราก็เนี่ย
เราตื่นขน นั่น
คนละ
โอ้เราอ่ะ
บ่เคยที่จับบ่เคยที่ออกข้อตายแท้ตายแท้
เราจระเข้ฟาดหางพ่อมั้งนะ
ย่านไหน
ครับ
ย่านไหน
พาพี่น้องกับเบิงงัวเลี้ยงของพ่อสมานนะครับ
ครับ
ได้มามื้อนี้ก็มีแต่สาวด้วยนี่ไหมพ่อ
มีแต่ว่าสาวครับ
สาวสีสาว
ครับ
สูสีกันเลยสีสาวนะ
แม่นครับ
ทั้งสีสันทั้งหุ่นพอๆกันเอาพ่อเริ่มจากนี่ก่อนเท่าไหร่นะนางสาวน้อยตัวนี้
แม่นครับ โอ้อันนี้รายละ2,500ครับหมูเนี่ยรายละ12,500 สามตัว
พ่อกระเบิดเตี่ย
แม่นครับสามตัวเนี่ยรายละ12,500ครับ
12กับ500 แต่ถ้าเพิ่นยก3นี่ลดเท่าไหร่เนาะ
แม่นครับ ครับครับ ถ้าบ่ไกลก็ไปส่งให้ได้
เป็น งัวเลี้ยงเป็นงัวสาว
ถ้ามันไกลก็สิขอค่าน้ำมันเพิ่มเท่านั้น
อีหลานี่ก็สนเขาแล้ว
แม่นส่วนเขาทั้งสาม
แต่ว่าประเทศเขา
แม่นครับ
อีหลานี่ก็สนเขาเขาที่โพป่ะเนี่ยหลังกลางนะ
คือจะบ่พอหรอกครับมันออกประมาณบ่พอเลยบ่เห็น
แม่นบ่ครับ
แม่น
แต่ว่าอีหลาไทยนี่โพ
พอแล้ว
น้อยนึง
ว่าพอแล้ว
1 2กับ500นะพ่อเนาะ
แม่นครับ
แล้วที่นี่ตัวนี้เด้
ตัวนี้ว่าจะเอา
หลาน้อยตัวนี้ยังไม่ได้สนเขา
9,500ครับตัวนี้
นี่เป็นนางออกสี นวลๆจากน้อย
แม่นครับออกนวลๆอ้วนดี
ท่ายดีเนี่ยทุกตัวด้านนี้ไหม
ครับใช่ดีทุกตัวอยู่
มาพ่อสมานที่ได้ ขอเบอร์พ่อสมานครับเพื่อพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงก็ยังค่อยโทรหาพ่อสมาน ตามนี้ด้วยครับเบอร์พ่อสมาน 0972389252 อีกเบอร์นึงก็
ครับ
0967573435 นะครับ
ครับ
สี่สาว ตัวละ3ตัวนี้ตัวละ12,500อีหลานี่ 9,000 นะพ่อเนาะ
ครับ
ให้1,000เออให้เต็มเต็มเดี๋ยวผมจะน้ำเพิ่น1,000มาตัวดอกตลอดไปไทยแล้วเดี๋ยวนี้แล้วเก่าละ ตัวเมีย ตัวเมียที่เอาไอ้8,000 18นี่ไงเจ็บอยู่ดิ
อ้าวพอดีมาเจอสายหูนะครับมาหนึ่งหนุ่มนะครับห้อยดีมาจากไสครับ
ละเวครับ
หนองบัวระเว ไอ้หนุ่มตัวนี้แล้วที่ประมาณจะปีแล้วอายุเนี่ย
3 ปีครับเกือบ3 ปี
3 ปี เป็นลูกบ้านๆหรือว่าเป็นลูกมียี่ห้อเนาะบักลาเนี่ยครับ
จักลูกพ่อใดครับผสมเทียมไม่นะครับ
อ๋อ บักลานี่ก็เอาไปเปลี่ยนพ่อกับพ่อได้ยินเนาะห้อยเนาะ ก็ถือว่าบ่น่าเกลียด แต่ว่าวันนี้เราเปิดเป็นราคาอย่างครับเปิดเป็นเนื้อดีครับ
เปิดไป 27,000ครับ 27,000
20,000 เท่าไหร่ครับ 27,000มาผมขอเบอร์ได้ไหมเพื่อพี่น้องโทรหา
089 ครับ
089
580
580
3655
3655พี่น้องเคยโทรหาเราด้วยครับ
เออว่าไปรถมึงอ่ะ พยายามพอซื้อมึงไง
สูงกว่าที่150ขึ้นพอแล้วครับปลาเนี่ย
มาตัวกูจะบาทเด้อ
500ก็เดี๋ยวพันเดียว ได้135,000
แพงเด้
ผมว่าที่ขาย8,000กว่า